ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Community Talk for Road Safety นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็น งานสำคัญอีกงานหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้พบกันนานแล้วเนี่ยตั้งแต่โควิดมาเนี่ยไม่ได้เจอกันเลย วันนี้ก็จะพบกับความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะว่าเราจะมีงานสัญจรในภาคกลางที่จะไปพบกับ ความเรียกว่าความปลอดภัยทางถนนในเรื่องของต่างๆมากมายจากผู้ร่วมรายการอีกทั้ง3ท่านนะครับ ครับวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับก็มีทั้งคุณสุพจน์เสริมทรัพย์นะครับหัวหน้าหมวด ทางหลวงประจวบคีรีขันธ์นางสาวทวีพรเพิ่มทวีขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็คุณชิสนวัฒน์มณีศรีขำหัวหน้าภาคกลางครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับทราบว่า เราจะมีการสัญจรไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในการดูงานของภาคกลางนะครับอยากให้คุณชิสนุวัฒน์มณีศรีขำได้พูดถึงว่าสจร.เป็นใครอะไรยังไงแล้วก็การสัญจรครั้งนี้เกี่ยวข้องกับงานความปลอดภัยทางถนนอย่างไรครับ
ครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับที่อาจจะเข้ามาชมรายการ Community Talk ในครั้งนี้นะครับเราพูดกันถึงเรื่องสจร.สัญจรนะครับก็ก่อนอื่นก็อยากจะ บอกก่อนนะครับว่าสจร.ก็คือแผนงานสนับสนุนการป้องกันอุบัติเหตุจราจรระดับจังหวัดนะครับซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันของภาคีเครือข่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงไม่ว่าจะเป็นขนส่งตำรวจนะครับสาธารณสุขหรือปภ.ที่จะเข้ามาทำงานร่วมกันในเรื่องของการสร้างความปลอดภัยทางถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีอะครับสจร.จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่งทำมาเป็นหลายปีแล้วต่อเนื่องนะครับก็คือกิจกรรมสจร.สัญจรนะครับซึ่งจะมีการพาพี่น้องเครือข่ายที่ทำงานเรื่องความปลอดภัยทางถนนในทั่วประเทศนะครับเดินทางไปดูกิจกรรมของจังหวัดต่างๆในแต่ละภาคนะครับซึ่งในครั้งนี้เนี่ยของภาคกลางเนี่ยเราจะไปสัญจรที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านที่ เป็นเครือข่ายของสจร.หรือไม่ใช่เป็นเครือข่ายของสจร.เนี่ยก็สามารถติดตามนะครับอาจจะติดตามผ่านเพจนะครับของสจร.หรือว่าเพจของบริษัทสร้างสรรค์ปัญญานะครับก็ได้นะครับที่จะติดตามเรื่องของงานสจร.สัญจรครั้งนี้นะครับซึ่งจะไปสัญจรที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ก็ขอเชิญคุณสุพจน์ เสริมทรัพย์หัวหน้าหมวดการทาง หลวงประจวบคีรีขันธ์ได้เล่าให้ฟังว่าเราจะไปสัญจรเราจะไปดูอะไรบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างที่จะทำให้ทุกๆท่านที่ไปร่วมในการดูงานครั้งนี้เชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต ว่าประจวบจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเมืองพิเศษนะครับก็เป็นเมืองที่มีระยะยาวพอสมควรเส้นทางก็ยาวแล้วก็เรื่องการจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษกับจังหวัดอื่นเพราะว่าเราเป็นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นการจัดการในพื้นที่ประจวบเนี่ยเราก็พยายามเต็มที่ที่จะจัดการนะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ชวน พี่น้องสจล.เพื่อที่จะเข้าไปดูในพื้นที่ที่น่าสนใจนะครับก็จะมีในเรื่องของ มาตรการองค์กรเรามีองค์กรองค์กรหนึ่งที่เรามีหน่วยทหารนะครับซึ่งจริงๆส่วนหน่วยทหารของเราเนี่ยเป็นกองบิน5นะครับซึ่งแตกต่างกับหน่วยทหารที่อื่นนะครับเพราะว่าหน่วยทหารที่อื่นเนี่ยไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นการจัดการของหน่วยทหารเราเข้าใจอยู่แล้วว่าทหารเนี่ยมีวินัยสูง นะครับถ้าผบ.มีการคำสั่งให้ทำดำเนินการจัดการเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแต่ว่าในพื้นที่ของประจวบกองบิน5เนี่ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งติดอันดับในประเทศเลยนะครับว่า หน้าร้อนหรือว่าเป็นทะเลที่สวยเป็นอากาศที่ดีนะครับอ่าวมะนาวเพราะฉะนั้นอ่าวมะนาวเนี่ยถ้าถึงเทศกาลจริงๆแล้วเนี่ย ไม่น้อยเลยครับ คนที่จะมาที่นั่นไม่น้อยเลยครับ
ทีนี้ผู้ร่วมสัญจรเนี่ยจะให้ไปเห็นอะไรบ้างในส่วนตรงนี้
จะไปเห็นว่าการจัดการของกองบิน5เนี่ยเขาจัดการในเรื่องระบบของมาตรการองค์กร ในการสวมหมวกกันน็อกได้อย่างไรซึ่งโจทย์ที่ท้าทายของกองบิน5ก็คือไม่ใช่บุคลากรซึ่งเป็นทหาร เป็นบุคลากรที่ใช้
นักท่องเที่ยว
ชุมชนนะครับเป็นชุมชนที่วิ่งผ่าน นะครับเป็นชุมชนที่วิ่งผ่านยังไม่พอครับเป็นนักท่องเที่ยวที่ต้องรับหลักการตรงนั้นด้วยว่าถ้าคุณเข้ากองบิน ถ้าคุณจะขี่มอเตอร์ไซค์มาคุณอยู่ดีๆคุณไม่สวมหมวกเข้าไม่ได้
ต้องสวมหมวก
ต้องตามปฏิบัติตามกฎที่เขาวางไว้
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราอยากจะ สื่อให้เห็นว่าการจัดการแบบนี้เนี่ยถ้า พี่น้องสจ.เราไปดูแล้วอาจจะเป็นทักถามเขาว่าแนวคิดของเขาหรือวิธีการของเขาหรือว่าแพลตฟอร์ม pattern ในการจัดการของเขาเนี่ยเขาทำอย่างไร
ครับพื้นที่ต่อไปครับ
พื้นที่ต่อไปก็คือจะเป็นพื้นที่ของ ทาง ท้องถิ่นนะครับเป็น เทศบาลตำบลแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลซึ่ง การจัดการของจุดเสี่ยงการจัดการของพื้นที่เนี่ยมีการจัดการในเรื่องของ มอง ชุมชนมองปัญหาของชุมชนด้วยตัวชุมชนเองและพยายามจะทำในตัวชุมชนก่อนที่ยังไม่ได้มองรอบข้างว่าณวันนี้ มองปัญหาของตำบลโดยอาศัยรอบข้างว่าเอ๊ะที่นั่นมีอะไรเสริมที่นี่มีอะไรเสริมแล้วก็จัดการด้วยตัวเองก่อน นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะพาไปก็คือ จุดทางแยกซึ่งอยู่บนถนนเพชรเกษมซึ่งจุดนี้เนี่ยความถี่ของการเสียชีวิตแทบจะทุกเดือน ปีหนึ่ง12 ครั้งเนี่ยไม่น้อยครับ แต่ทุกคนน่ะลุกขึ้นมานะครับชาวบ้าน ผู้นำผู้ใหญ่ ผู้ช่วยผู้ใหญ่อบต.สมาชิกอบต.มีการพูดคุยในด้านนี้
ที่เหตุที่ลุกขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรที่เขาถึงลุกขึ้นมา
เพราะว่าตรงนั้นมีโรงเรียน
อ๋อครับ
แล้วก็มีชุมชน สองฝากข้างที่จะต้องผ่านไปผ่านมา การสูญเสียการอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลายท่านอาจจะได้เห็นนะครับว่า ภาพหลายภาพที่จุดตรงนั้นเนี่ยมันสะเทือนโดยชุมชนเขาเองครับมันไปสะท้อนทำให้ชุมชนเขาต้องลุกขึ้นมาครับ
คนหลักสำคัญเลยคนที่ลุกขึ้นมาแรกๆเนี่ย เป็นกลุ่มไหนครับที่เป็นแกนหลัก
แกนหลักเป็นคนในชุมชนนั้นเลยครับเป็นคนในชุมชนเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ปกครองของเด็กซึ่งมีความห่วงใยเป็นผู้นำชุมชนในเรื่องของผู้ใหญ่บ้าน
มันมีเหตุเกิดความสูญเสียไหมครับมันเลยถึงได้ ทุกคนจะจับไม้จับมือลุกขึ้นมาคุยกัน
มีครับมีความสูญเสียในระดับทุกระดับครับจนเสียชีวิตระดับน้อยระดับมากมีหมดครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมองว่าจุดนี้เขาเคยพูดคุย เขาเคยจับในเรื่องของการที่ว่า คุยกับหน่วยนี้คุยกับหน่วยนั้นให้ช่วยทำที ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้รับการตอบสนองเนาะ
รับการตอบสนองแต่นี้ในบทบาทของพี่เลี้ยงเนี่ยเราพยายามจะเข้าไป เราพยายามจะเดินเข้าไปซึ่งเราใช้เวลาไม่ใช่วันสองวันครับ
เขาส่งสัญญาณยังไงให้ทางสุพจน์ได้เข้าไปร่วม แก้ไขปัญหาตรงนี้เขาส่งสัญญาณ
เขาเข้ามาคุยครับเขาเข้ามาคุยก่อนว่าถนนเนี้ย เป็นถนนเราแล้วก็ไปตัดกับถนนท้องถิ่นแล้วเขาก็เลยมองว่าแล้วมีความเยื้อง เขาก็จะมาหารือว่าถนนเนี้ย มันเป็นทางแยกเยื้องครับพี่แม็กมันเป็นทางแยกเยื้องแล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะถ้ามันเยื้องกันเนี่ยมันไม่สามารถทำเป็นสี่แยกได้เขาก็บอกไฟแดงได้ไหม บอกไฟแดงไม่ทางเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าสองฝากข้างเนี่ยของกายภาพค่อนข้างมีปัญหา
ครับก็เป็น3พื้นที่นะครับที่ทางประจวบคีรีขันธ์โดยคุณสุพจน์เนี่ยเป็นพี่เลี้ยงของจังหวัดประจวบก็ได้นำเสนอเห็นว่าพื้นที่ที่จะไปสัญจรเนี่ยไปดูงานเนี่ย3พื้นที่เป็นอะไรผมมาถึง คุณทวีพรเพิ่มทวีซึ่งเป็นขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอยากจะให้พูดถึงว่า ทางขนส่งเองเนี่ยมีการสนับสนุนเพิ่มเติมในเรื่องของความปลอดภัยทางถนนของประจวบเพื่อเสริมกันยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะในกรณีของที่จะมีการสัญจรของสจลนะคะก็ในส่วนของสำนักงานขนส่งจังหวัดก็จะมี1ทีม1กิจกรรมนะคะที่จะเข้าไปดูในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายของสำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในเรื่องเกี่ยวกับความเร็วนะคะที่ตอนแรกก็ได้มีการพูดคุยกันกับทีมนะคะว่าจะมีการให้ทางสจลที่ไปลงไปสัญจรที่ประจวบเนี่ยจะดูกิจกรรมด้านไหนดีนะคะทีเนี้ยจากลักษณะ ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองอย่างที่พี่สุพจน์กล่าวเมื่อสักครู่นะคะเป็นเส้นทางยาว200กว่ากิโลแล้วรถทุกคันที่จะต้องลงทางภาคใต้ต้องผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเราก็มองว่าในเมื่อเราต้องรับรถทุกคันเพราะฉะนั้นความเร็วหนึ่งเส้นทางยาวเราต้องใช้ความเร็วแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้รถที่ผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์200กว่ากิโลมีความปลอดภัยเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายด้านความเร็วเนี้ยมีความสำคัญนะคะซึ่ง
วิธีการ
วิธีการ
พอเรารู้แล้วว่าปัญหาอย่างนี้วิธีการ
ค่ะก็ด้วยระบบของรถน่ะจะถ้าจะเรียกง่ายๆนะคะก็จะมีรถตามพรบขนส่งก็คือรถบรรทุกขนาดใหญ่รถโดยสารอันเนี้ยทางกรมการขนส่งทางบกเราเองมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้
ขนส่ง GPS อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ
เป็นระบบ GPS แล้วก็กล้องตรวจจับความเร็วอันเนี้ยในส่วนของสำนักงานขนส่งเราเองก็มีศูนย์
ครับ
GPS ก็วันนั้นก็จะพาท่านสอจรนะคะ ที่อยู่ในกลุ่มเนี้ยไปดูระบบการทำงานนอกจากการได้ข้อมูลตรงจุดเนี้ยมันไม่ใช่แค่เมื่อมีการกระทำผิดแล้วส่งจดหมายเรียกตัวให้เขามารายงานตัวเพื่อเสียค่าปรับมันไม่ใช่แค่นั้นเราจะมีการเก็บข้อมูลวิเคราะห์ให้ด้วยว่าจุดไหนใน200กิโลเนี้ย จุดไหนที่เกิดการกระทำความผิดซ้ำๆบ่อยๆก็จะแจ้งให้กับทางพี่สุพจน์ให้ทางหลวงได้ทราบว่าพี่จุดเนี้ยมันมีการใช้ความเร็วบ่อย ทางหลวงจะแก้ไขปัญหายังไงได้บ้าง
ครับอันนี้ทางกายภาพเนาะ
กับสอง ใช่ค่ะเราจะแจ้งไปกับชุมชนแถวๆนั้นแจ้งท่านในอำเภอว่าจุดเนี้ยมีการใช้ความเร็วบ่อยๆชุมชนจะต้องมีการปรับตัวมีการ ดำเนินการให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันอาจจะเกิดความเสี่ยงขึ้น
ครับในเรื่องการจัดการความเร็วแล้วเนี่ยพอดีทราบมาว่า ทาง คุณทวีพรได้มีเรื่องของการเสริมเรื่องการทำใบขับขี่เป็นแบบโมบายลงพื้นที่ข้างนอก อันนี้เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ๋อ อันนี้ก็พอดีว่า มีทางจังหวัดประจวบนะคะมีทางอบต.ที่เขาได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาแล้วก็ไปดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งก็มีในส่วนของ การอบรมก็เลยมีการเสริมไปกับทางอบต.ที่เขาจะต้องทำการจัดการอบรมอยู่แล้วเสริมไปว่าถ้าจะทำการอบรมอยู่แล้วก็ให้มีการอบรมที่ครบหลักสูตรของการมีใบอนุญาตขับรถก็คือ5ชั่วโมงแล้วมันก็จะมีหลักสูตรที่กำหนดไหนๆจะต้องอบรมแล้วก็ให้มันมีหลักสูตรเนี้ยเข้าไปซะแล้วก็จะได้ มีใบรับรองเพื่อที่จะไปขอรับใบอนุญาตขับรถได้เลยใช่ค่ะเราก็ยินดีที่จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ให้
ไปสอบที่ขนส่ง ครับอันนี้ก็ เป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะในการที่จะทำให้ผู้ที่อยากจะสอบใบขับขี่ก็มีความสะดวกมากขึ้นไม่ต้องไปอยู่ที่ขนส่งทั้งวันนะเรามาอยู่แค่อบรม
ก็คืออบรมนะจุดนี้เพียงแค่ไปสอบแค่นั้น
ครับครับก็เป็นสิ่งที่ทางขนส่งได้เพิ่มสมรรถนะในการที่จะเสริมใบขับขี่ผมมาที่คุณชิสนวัฒน์มณีศรีขำนะซึ่งเป็นหัวหน้าภาคกลางในการร่วมที่จะต้องจัดหาพื้นที่ในการสัญจรเนี่ยเราได้เรียกว่าพิจารณาคัดเลือกนะโดยเฉพาะคุณสุพจน์ได้เล่ามา3พื้นที่เนี่ย เป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆของโอกาสของการที่พี่น้องทางสจรเนี่ยที่มีประสบการณ์นะครับจะมาเขาเรียกว่ามาสัญจรอยู่ที่ประจวบเนี่ยจริงๆลักษณะภูมินิเวศนะครับลักษณะพื้นที่ของจังหวัดประจวบเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีถนนระยะเรียกว่าระยะทางประมาณ200กว่ากิโลเมตรเนี่ย คลุมอยู่ในจังหวัดเนาะเพราะนั้นเนี่ย มันจะมีจุดอันตรายค่อนข้างมากแล้วก็มี จุดที่ต้องระมัดระวังนะครับเพราะนั้นเนี่ย ทางภาคเองนะครับทางภาคกลางเองเนี่ยก็อยากที่จะให้เห็นการบูรณาการ การทำงานตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนถึงระดับหน่วยงานของจังหวัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการที่เราจะมาสัญจรครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยเริ่มต้นจากให้เห็นตั้งแต่จุดจัดการเล็กๆไม่ว่าจะเป็นในตำบลที่เขาต้องมีกระบวนการจัดการและจากตำบลที่มันมีศักยภาพระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันคงไม่เพียงพอมันต้องเชื่อมโยงกับหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นทางหลวง ชนบทนะครับหรือทางขนส่ง หรือว่าทางตำรวจที่จะต้องเข้ามาทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามองว่ากระบวนการสัญจรครั้งนี้เราคงไม่ได้พาไปดูแค่เป็นจุดๆแต่เราอยากให้ ทุกคนไปดูแล้วเนี่ยกลับมาสามารถเห็นการจัดการทั้งองค์รวมไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับที่จะต้องเข้ามาทำงานร่วมกันเพราะนั้นเนี่ยปัญหาอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยมันไม่สามารถแก้ด้วยหน่วยใดหน่วยหนึ่งอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยไฮไลท์ของการไปดูเนี่ย คงได้ไปดูเป็นจุดๆแต่ว่าหลังจากดูเป็นจุดๆแล้วเนี่ยเราจะต้องกลับมาพูดคุยกันให้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละจุดของจังหวัดประจวบเนี่ย มันมีแนวคิดมันมีวิธีการทำงานยังไงแล้วก็มันคงไม่ใช่แค่ ปล่อยให้ชาวบ้านเขาจัดการตัวเอง และหน่วยงานก็ทำตามภารกิจเท่านั้นแต่ว่ามันต้องไปบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับอย่างเช่นกรณีที่ทางแยกบ้านบึงอย่างเงี้ยที่พี่สุพจน์พูดถึงเนี่ยมันก็คงมี เขาเรียกว่ามีอดีตอันยาวนานเนาะของการเกิดเหตุมันต้องเอาทำให้คนในชุมชนเนี่ยเขาเข้าใจ นะครับแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ที่จะเข้ามาแก้ไขโดยเฉพาะท้องถิ่นเนี่ยก็ต้องเข้าใจ ในขณะเดียวกันหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นทางหลวงขนส่งเองเนี่ยก็ต้องมีมาตรการหรือว่ากระบวนการแก้ปัญหาเนี่ยเข้าไปเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการมองแบบองค์รวมของการแก้ปัญหาเนาะแต่ว่าเราใช้กลไกความเป็นพี่เลี้ยง กลไกความเป็น บุคลากรของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเข้าไปเสริมหนุนท้องถิ่น แต่ในขณะเดียวกันก็ทิ้งชาวบ้านไม่ได้ก็ต้องทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้เขาเห็นภาพของการแก้ปัญหาว่าต้องเป็นองค์รวมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวคิดของการออกแบบการไปดูงานที่จังหวัดประจวบครับ
ครับก็อยากฝากให้คุณสุพจน์ได้เชิญชวน ว่าการที่จะไปสัญจรนอกจากได้ดูทั้ง3พื้นที่ที่เป็นเรียนรู้แล้ว มีอะไรที่อยากจะเชิญชวนว่า มาประจวบแล้วได้อะไรอีกครับเชิญครับ
มาประจวบแล้วได้อะไรอีกถ้าในเรื่องของวิชาการคงเต็มแล้วนะครับคงเต็มในเรื่องที่ว่าเราเตรียมความพร้อมในเรื่องวิชาการแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าพี่น้องสจร ก็ค่อนข้างที่จะ หลายท่านอาจจะไม่เคยมาซึ่งจริงๆแล้วประจวบเนี่ยมีอำเภอที่ยาวแต่ จังหวัดในตัวจังหวัดตัวอำเภอเมืองเนี่ยเป็นสถานที่ที่สวยนะครับ อาหารที่พัก นะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับหลายท่านในอ่าวมะนาวอย่างเงี้ยนะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นสวยใสมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของเมืองนะครับในเรื่องของอ่าวนะครับเพราะว่าประจวบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองสามอ่าวนะครับสามอ่าวก็คือมีอ่าวมะนาวอ่าวน้อยแล้วก็อ่าวประจวบเพราะฉะนั้นท่านอาจจะได้สัมผัสแล้วท่านจะอาจจะสงสัยว่าเคยเห็นแต่รูปนะครับเพราะว่ารูปสามอ่าวเนี่ยกระจายไปทั่วนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่แล้วก็ อาหาร
ครับ
นะฮะอาหาร จะเป็นอาหารที่เป็น signature หลายท่านอาจจะสงสัยมีการส่งไปขายถึงเชียงรายถึงขอนแก่น
ถ้าไปประจวบเราต้องสั่งอะไรก่อน signature
งบย่างครับ
อ๋อ
งบย่างท่านต้องได้ทานครับ จับหลัก นะจับหลักท่านก็ต้องได้ทานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมองหาและส่วนในเรื่องของอาหารทะเลนะครับเราก็อาจจะต้องได้พูดคุยกันว่าหลายท่านอาจจะได้ไปเจอสิ่งที่
อาหารทะเลสดๆอยู่
สดๆเลยครับ
เอาละน้ำลายไหลแล้ว
มาจาก ริมฝั่ง
งั้นเชิญคุณทวีพรท้ายนิดนึงนะขนส่งมีอะไรที่ได้เชิญชวนให้ทีมชาวสจรได้มาประจวบ
เชิญชวนนะคะท่านสอจรนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางมาประจวบนะคะ เช็ค memory ในมือถือท่านดีๆนะคะ อย่าให้ memory เต็มนะคะ เพราะว่าท่านจะต้องมาถ่ายรูปที่ประจวบอีกเยอะเลยค่ะ สวยมากค่ะ รับรอง ในเมืองมีทะเลไม่มีจังหวัดไหนมีค่ะ ที่ประจวบเท่านั้นค่ะ ต้องมาค่ะ
ครับสำหรับคนที่ไม่ได้ไปร่วมสัญจรนี่เราสามารถติดตามได้อย่างไรครับ
ก็ในส่วนของหลายท่านที่อาจจะไม่ได้มีเวลาในครั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะติดตามนะครับข้อมูลของสจรได้จากเพจของสจรนะครับและก็เพจของบริษัทสร้างสรรค์ปัญญานะครับรวมทั้ง ท่านที่อยู่นอกเครือข่ายของสจรก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของสจรทั่วประเทศได้ผ่านเพจของสจรนะครับซึ่งอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันสร้างความปลอดภัยทางถนนร่วมกันครับ
ครับก็เป็น Community Talk Road Safety ที่ น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับในการดูงานสัญจรที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของ ทีมภาคกลางนะครับวันนี้ก็ขอจบรายการ เพียงเท่านี้พบกันใหม่ใน ภาคหน้านะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับทุกๆท่านครับสวัสดีครับ